วิธีการเปิดประชุมออนไลน์ หรือการสอนออนไลน์ผ่านโปรแกรม Google Meet นะคะ อันดับแรกเลยให้เราไปที่โปรแกรม Google Chrome ค่ะ สังเกตมุมบนด้านขวามือของท่านนะคะ จะมีรูปวงกลมเรียงกัน 9 อันค่ะ ให้เราคลิกเข้าไป 1 ครั้งค่ะ หลังจากนั้นมองหาสัญลักษณ์รูปกล้องที่เขียนว่า Meet ค่ะ คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ ทางด้านซ้ายมือของท่านนะคะ จะมีปุ่มสีน้ำเงิน การประชุมใหม่ คลิก 1 ครั้งค่ะ เริ่มการประชุมทันที รอระบบประมวลผลสักครู่นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วจะเห็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ตอนนี้คือออนไลน์แล้วนะคะ จากนั้นให้เราคลิกคัดลอกค่ะ เพื่อที่จะนำลิงก์ไปส่งให้นักเรียนหรือผู้ร่วมประชุมนะคะ หรือจะคัดลอกข้างบนนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ มีผลเท่ากันค่ะ หลังจากนั้นนำลิงก์ที่ได้ไปแชร์ให้นักเรียนของเรานะคะ พอนักเรียนกดขอเข้าร่วมแล้วนะคะ ระบบจะดึงเข้ามาแบบนี้ค่ะ อันนี้คือนักเรียนที่เคยร่วมประชุมแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาอัตโนมัติค่ะ แต่ถ้ายังจะมีกรอบสีน้ำเงินขึ้นตามรูปที่ขึ้นดังนี้ค่ะ นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของคุณครูเจมส์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ